พื่อให้เห็นว่าหาดใหญ่เราพร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้า และช่วงนี้นะครับเพื่อความมั่นใจว่านักธุรกิจในการเข้ามาร่วมในการเดินต่อไปข้างหน้าของเราเพื่อให้คนต่างประเทศมาเลเซียสิงคโปร์และนักท่องเที่ยวในต่างจังหวัดต่างอำเภอได้เข้ามาเยี่ยมหาดใหญ่เราอีกครั้ง หลังจากเราผ่านเราได้ต่อสู้กันมานะครับ ช่วงนี้เดือนหนึ่งพอดีที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว และวันนี้ถ้าเราไม่ลุกขึ้นนะครับ เราไม่แสดงว่าเราพร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวดูแลประชาชนที่จะเข้ามาสู่เมืองหาดใหญ่ ให้เขามั่นใจว่าหาดใหญ่เราพร้อมที่กลับมาเหมือนเดิมนักธุรกิจนักท่องเที่ยวจะเข้ามาและคนหาดใหญ่จะค้าขายกันเช่นเดิม เราต้องจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ผมเรียนท่านนายอำเภอเอกชัย เรียนท่านผู้ว่าว่าเราต้องจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะมีบางคนว่าทำไมถึงรีบ แต่ว่าถ้าเราไม่จัดเราไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ เราต้องพร้อมจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนหาดใหญ่เรามาสู้ด้วยกัน เหมือนเช่นเมื่อวานที่เราเริ่มนะครับทำความสะอาดเริ่มล้างเมืองนะครับ ทุกอย่างที่ทำกันทั้งมอ ทั้งเอกชน ทั้งประชาชนทั้งข้าราชการนะครับ อาสาสมัครต่างๆ มาร่วมกัน และวันนี้ปีใหม่เราจะจัดงานว่าคนหาดใหญ่พร้อมรับแขกบ้านแขกเมือง ธุรกิจหาดใหญ่เราพร้อมที่เดินไปสู่ข้างหน้า ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ เพื่อประกาศว่าหาดใหญ่เราก็กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งครับ ขอขอบคุณครับ
นี่คือสำหรับนะคะความมุ่งมั่นและความตั้งใจของทางด้าน
หลาย ๆ อย่างนะครับร่วมกับทางทททนะครับแรงดนตรีต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งจะมีนักดนตรีที่เป็นที่รู้จักของประชาชนนะครับ ในการมาเปิดงานเปิดปีใหม่ ซึ่งทางทททนี้จะจัดก่อนวันหนึ่งนะครับ และก็ร่วมมือกัน โดยเราร่วมมือทุกอย่างนะครับ ในการฟื้นฟูหาดใหญ่ เพื่อให้มีกิจกรรมดังกล่าวขึ้นมานะครับ ซึ่งทางผู้จัดเนี่ยคงจะแนะนำว่ามีอะไรบ้างในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณค่ะนี่คือสำหรับ
ใหญ่แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่จะทำกิจกรรมด้านการตลาดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งกับภาคเอกชนนะคะโดยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การจัดงานรวมถึงนะคะกิจกรรมนั้นเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการจัดในเรื่องของ photo landmark นะคะรวมถึงการแสดงศิลปะออเคสตรามโนรานะคะแล้วก็มีดนตรีของเยาวชนแล้วก็เรื่องของการออกร้านนะคะ ในส่วนของททที่สนับสนุนเพิ่มเติมจากทางเทศบาลนะคะก็
ต่อไปครับ
ขอบพระคุณค่ะนี่คือสำหรับทางด้านภาพรวม
ครับ หน้าห้างโอเดียนนะครับ หน้าธนาคาร ที ที บี เก่าสายหนึ่ง หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หน้าโรงแรมเซ็นทรา และอุโมงค์ไฟถนนเสน่หานุสรณ์นะครับ เราจะจัดเป็นอุโมงค์ไฟสำหรับถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ก็จะมี ดนตรีมา ห้าหก วงนะครับ ที่วงดังๆสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็คิดว่าวันดังกล่าวนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ มาช่วยเปิดบ้านเปิดเมืองนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ลัมเปอร์นะคะจาการ์ตานะคะแล้วก็สิงคโปร์นะคะซึ่งก็เราคิดว่าสามารถที่จะสื่อสารได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถึงกลุ่ม ชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะในส่วนของททไม่ว่าแม้กระทั่งททสำนักงานในประเทศ เพื่อให้ทราบว่าในในส่วนของหาดใหญ่เรามีกิจกรรมใดเนี่ยททในสำนักงานในประเทศก็สามารถรับข่าวสารแล้วก็ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับ ประชาชนในจังหวัดของตัวเองรวมถึงททสำนักงานต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะ เราคิดว่าเป็นการสื่อสารที่น่าจะรวดเร็วแล้วก็รวมถึงกิจกรรมที่ททจะมีในการ ล่าสุดที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ เราก็จะมีสื่อมาด้วยอีก ดังนั้นเนี่ยในการประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้เราคิดว่าการมีบล็อกเกอร์หรือสื่อจากมาเลเข้ามาจากกิจกรรมของเราอะค่ะซึ่งเขาจะสามารถเป็นกระบอกข่าวในการดำเนินกิจกรรมได้ว่าเราจะมีงานอะไรแล้วก็มีความพร้อมในเรื่องของโรงแรมเปิดแล้วนะ สำหรับพื้นที่หาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะครับฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยนะครับและก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในหาดใหญ่ได้มาร่วมกันนะครับในงานดังกล่าวในการเข้าดาวเพื่อจะให้บ้านเมืองได้ไปต่อนะครับทุกคนเจอมรสุมหมดผมก็เจอทุกคนก็เจอแต่เราจะต้องเดินไปข้างหน้าเราจะต้องเปิดเมืองโรงแรมของเราจะต้องเปิดให้ครบนะครับทุกห้องจะต้องรับแขกได้ให้ทุกคนมั่นใจว่ามาแล้วมีโรงแรมพักมาแล้วมีอาหารกินนะครับมาแล้วมีทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับรับแขกนักท่องเที่ยวเราทำครั้งนี้เพื่อให้คนต่างจังหวัดและชาวต่างประเทศได้มาเยี่ยมหาดใหญ่เราอีกครั้งว่าเรามีความพร้อมที่จะดูแลแขกบ้านแขกเมืองครับขอขอบคุณครับช่วยบอกต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนี่คือสำหรับที่ สามสิบ เจอกันกับมัสคเทียค่ะและ สามสิบเอ็ด ปิดท้ายในปี สองพันยี่สิบห้า เจอกันกับ The Most นะคะพี่ฮอตแล้วก็คุณซานินั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกทุกท่านนะคะที่ถือโอกาสในการที่จะมาร่วมกันนะคะได้ทำการกับการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ถือว่าทางทททของเราเองค่ะก็ได้ร่วมกันสนับสนุนพร้อมทั้งหน่วยงานทุกภาคส่วนจริงๆค่ะ ซึ่ง